วิชาวิทยาศาสตร์เรื่อง ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน จัดทำโดยเด็กหญิงภัทรวดี วงศา เลขที่สิบ ม สามจุดสี่ เสนอครูพีรพัฒน์ ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสำคัญอย่างไร ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสำคัญมาก ทั้งในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านและในอุตสาหกรรม ช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต ควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย ส่วนประกอบของระบบไฟฟ้าในบ้านมี แหล่งพลังงานไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้า แหล่งพลังงานไฟฟ้า เช่น โรงไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานจากเชื้อเพลิง หรือแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น ลม แสงแดด มาเป็นพลังงานไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เช่น สายไฟ หรือสวิตช์ไฟ และหลอดไฟ ซึ่งเป็นเส้นทางให้กระแสไฟไหลผ่าน เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมี หลอดไฟ ทีวี และตู้เย็น เป็นต้น ระบบคมนาคมและการสื่อสาร การผลิตไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าสามารถทำได้หลายวิธี เช่น พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล ใช้ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ พลังงานน้ำ ใช้การหมุนของกังหันน้ำ พลังงานลม ใช้พลังงานจากลมหมุนกังหันลม และพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เปลี่ยนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นไฟฟ้า วิธีประหยัดค่าไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เลือกประเภทอัตราค่าไฟฟ้าที่เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของตนเอง อัตราปกติแบบก้าวหน้า หรืออัตรา ที โอ ยู สอง ควรถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อใช้เสร็จเพื่อช่วยประหยัดไฟ สาม เครื่องซักผ้า ควรซักด้วยน้ำอุณหภูมิปกติ และควรซักทีละมาก ๆ ในคราวเดียว สี่ เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มีสติกเกอร์เบอร์ห้า ประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า เปิดแอร์ในอุณหภูมิที่เหมาะสม หรือเปิดอุณหภูมิ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา บวกเปิดพัดลม สามารถช่วยลดค่าไฟได้ สรุปไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น เช่น การใช้ไฟฟ้ากับเครื่องใช้ในบ้าน เครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์ต่างๆ สอง สรุปวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า เป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน มีส่วนประกอบหลักเช่น แหล่งจ่ายไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟ และสวิตช์ การทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากแหล่งจ่ายไปยังอุปกรณ์ ทำให้เกิดการทำงาน สาม การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ช่วยป้องกันอันตราย เช่น ไฟฟ้าช็อต และอุบัติเหตุในบ้าน สี่ การประหยัดไฟฟ้า เป็นสิ่งสำคัญในการลดค่าใช้จ่าย และช่วยอนุรักษ์พลังงาน ควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้ และเลือกอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง